สวัสดีครับ คลิปนี้เรามายกเลิกที่เราผูกพร้อมเพย์กับธนาคารกสิกรนะครับ โดยเข้าไปยกเลิกที่แอป K PLUS ได้เลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป K PLUS นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาที่ธุรกรรมตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเจอหน้านี้นะครับ เราก็เลื่อนมาที่บริการอื่นๆ ตรงนี้นะครับ จะมีเมนูพร้อมเพย์อยู่นะครับ กดไปเลย หลังจากนั้นให้เรามาที่ลงทะเบียนและแก้ไขตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ปัจจุบันเราผูกเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ เป็นพร้อมเพย์อยู่นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะยกเลิกนะครับ ให้เรามาที่ถังขยะตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะยกเลิกเบอร์นี้ใช่ไหม เราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นตกลงนะครับ เขาบอกว่ากดตกลงเพื่อยกเลิกพร้อมเพย์นะครับ เราก็มากดตกลงตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เบอร์นี้นะครับที่เราผูกไว้ก็จะเป็นอิสระนะครับ เราสามารถที่จะนำไปผูกกับบัญชีอื่นได้ต่อไปนะครับ นี่นะครับ เบอร์นี้นะครับ ยกเลิกการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตกลง เห็นไหมครับของแบงก์กสิกรนะเราสามารถที่จะผูกพร้อมเพย์หรือยกเลิกพร้อมเพย์ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราได้ผูกพร้อมเพย์นะครับ เป็นเบอร์อื่นที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้กับธนาคารกสิกรนะครับ การยกเลิกนั้นนะเราจะมาทำรายการตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่าจะไม่ปรากฏเบอร์โทรนั้นอยู่นะครับ ดังนั้นเราจะยกเลิกเราก็ต้องไปที่สาขาให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้นะหรือโทรไปที่ call center ธนาคารเพื่อที่จะยกเลิกก็ได้นะครับ แต่กรณีนี้นะครับผมผูกกับเบอร์ที่เราได้ลงทะเบียนกับธนาคารกสิกรไว้พอดีนะครับ เราถึงเห็นตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะยกเลิกได้นะครับ คลิปนี้เป็นการยกเลิกพร้อมเพย์ของธนาคารกสิกรนะครับ ด้วยแอป K PLUS นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ